สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูแอร์อีกแล้วนะคะ วันนี้ดูซิว่าคุณครูจะพาทำอะไรนะคะ แทนแทนแทน แทนแทนแทน มันคือ หมวกสวมศีรษะนี่เองนะคะ เราจะทำหมวกสวมแล้วก็เขียนชื่อเป็นภาษาอังกฤษพร้อมตกแต่งให้สวยงามนะคะ แบบนี้นะคะ เอาไว้ใช้ในชั่วโมงของ Teacher ภาษาอังกฤษนะคะ ในวันอังคารหน้า เด็กๆมาเริ่มทำกันเลย เดี๋ยวครูสอนให้นะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะเด็กๆ ขั้นแรกเด็กๆก็ต้องเตรียมกระดาษค่ะ เป็นกระดาษที่ใช้แล้วนะคะ เป็นกระดาษรีไซเคิลมาสองแผ่นค่ะ เราจะมาพับ ให้มันเป็นสามส่วน หนึ่ง สอง แล้วก็สาม แบบนี้นะคะ ซ้อนกันไปแล้วพับนะคะ แบบนี้ ใช้มือกด ให้เท่ากัน อ่า ได้แล้วแบบนี้ แล้วคลี่ออกมาค่ะ จะได้เป็นลักษณะนี้ สองแผ่น เสร็จแล้วเราเอามาต่อกันค่ะ เอามาต่อกันนะคะ วิธีการต่อก็คือแบบนี้ค่ะ แล้วใช้แม็กเย็บ อ่า แบบนี้นะคะ แล้วใช้แม็กเย็บค่ะ หนึ่งครั้ง สองครั้ง ได้เป็นแบบนี้ค่ะ พักเอาไว้ก่อนนะคะ เราจะเอาด้านนี้เป็นด้านนอก จะได้ไม่เกี่ยวเส้นผมเวลาเด็กๆเอาไปสวมศีรษะค่ะ พักไว้ก่อนค่ะ หลังจากนั้นเตรียมกระดาษ ที่แผ่นใหญ่หน่อยนะคะ อาจจะเป็นกระดาษสี กระดาษขาว เป็นกระดาษโน้ตของคุณแม่ก็ได้นะคะ หรือถ้าไม่มีสองอย่างนี้เด็กๆใช้กระดาษ เอ สี่ นี่แหละค่ะ ใช้กระดาษ เอ สี่ ที่ ใช้งานแล้วนะคะ พับครึ่ง แบบนี้ค่ะ แล้วก็พับครึ่งอีกครั้งหนึ่ง ไม่ต้องตัดออกนะคะ เราต้องการความแข็งแรงนะคะ เราต้องการความแข็งของกระดาษนิดนึง อันนี้ก็เช่นกันนะคะ ยิ่งเป็นกระดาษแข็งได้ยิ่งดีนะคะ เวลาเราติดไปจะได้ไม่หัก หรือว่างอลงมานะคะ อ่า คุณครูเลือกทำในกระดาษแผ่นนี้นะคะ เด็กๆใช้ดินสอค่ะ เขียนชื่อเด็กๆมาก่อน อาจจะเขียนเป็นเส้นเดี่ยวๆ หรือจะเป็นการ์ตูนยังไงก็ได้นะคะ แล้ว แล้วแต่เด็กๆเลย ดินสอหัก อันนี้แล้วแต่ไอเดียค่ะ ชื่อคุณครูแอร์นะคะ ตัว ไอ ตรงนี้แทนที่จะเป็นวงกลมคุณครูก็จะทำเป็นรูปหัวใจ แบบนี้ นี่ เอ ไอ อาร์ ชื่อคุณครูแอร์เอง หลังจากนั้นเด็กๆก็ตกแต่งค่ะ ใช้ ปากกาตัดเส้น อ่า หลังจากนั้นนะคะ เด็กๆก็ใช้ สีไม้ของเด็กๆระบายสีลงไป อาจจะมี background มีขอบ มีอะไรด้วยนะคะ แล้วแต่เลยตามอิสระ อันนี้คุณครูทำไว้เป็นตัวอย่าง นะคะ แบบนี้ หรือแบบนี้นะคะ ใช้สีตกแต่ง ให้สวยงาม สมมุติว่าเราตกแต่งเสร็จแล้วนะคะ เรานำกระดาษที่เราทำไว้ตั้งแต่ตอนต้น นะคะ เอามาประกอบกัน จำได้ไหมคุณครูบอกว่าให้เอาด้านนี้ไว้ด้านนอก มันจะได้ไม่เกี่ยวเส้นผมนะคะ เด็กๆประกอบไปอย่างนี้ค่ะ อ่า ด้านเขี้ยวไว้ด้านนอก เพราะฉะนั้นเราต้องเย็บจากด้านในค่ะ แบบนี้ อ่ะ เพื่อความแข็งแรงเราอาจจะเอาตรงนี้อีก สองจุด แบบนี้นะคะ ได้แล้วชื่อ แต่ยังไม่สวยนะคะ เด็กๆต้องตกแต่งก่อนนะ หลังจากนั้นนะคะ นำเส้นนี้ไปวัดที่หัวของเด็กๆค่ะ ว่า มีขนาดเท่าไหร่ เมื่อได้ขนาดที่ต้องต้องการแล้วใช่ไหมคะ สมมุติวงประมาณนี้นะคะ เราก็ใช้แม็กเนี่ยเย็บเลย เราเย็บจากด้านในอย่างนี้นะคะ เย็บจากด้านในแบบนี้ค่ะ ก็จะได้เป็น มงกุฎไหม เป็นมงกุฎที่มีชื่อของเด็กๆพร้อมการตกแต่งที่สวยงามนะคะ อย่างนี้ นะคะ ระบายสีให้สวยๆ แล้วเอาไว้ใช้จริงในวันอังคารที่ เด็กๆต้องเรียนกับ teacher นะคะ แล้ววันศุกร์ที่ครูสอนซูม วิชาการงานเด็กๆเอามาส่งด้วยนะคะ ครูจะได้แนะนำได้ว่าของใครต้องเพิ่มเติมอะไรยังไง มีข้อปรับปรุงตรงไหนนะคะ เด็กๆลองทำดูนะคะ เป็นมงกุฎง่ายๆ เป็นที่คาดผมง่ายๆ แนะนำชื่อตัวเอง นะคะ โอเค ลองทำเลยค่ะ เอาละ ครูคิดว่าเด็กๆทุกคนคงทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ วันศุกร์นี้ช่วงบ่ายตอนเรียนออนไลน์ เอามาอวดคุณครู เอามาอวดเพื่อนๆกันนะคะ จะคอยดูค่ะ จะคอยดูผลงานของเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้หมดเวลาเพียงแค่นี้ก่อนค่ะ พบกันใหม่คราวหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ